สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสระบุรี ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อย เสริมสร้างรายได้แก่เกษตรกร เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกพืชอื่นทดแทนข้าวนาปรัง เช่น ข้าวโพดข้าวเหนียว ฟักทอง ถั่วฝักยาว และอื่นๆที่มีอายุการเก็บเกี่ยวไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ให้เกษตรกรได้เรียนรู้การบริหารจัดการผลิตพืช ทั้งระบบ ตั้งแต่การผลิต คุณภาพผลผลิต และการตลาด วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมพื้นที่ปลูกพืชใช้น้ำน้อย ทดแทนการทำนาปรัง สอง เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ในการปลูกพืชใช้น้ำน้อย ทดแทนการทำนาปรัง เป้าหมายของโครงการ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในฤดูนาปรัง จำนวน ยี่สิบ ราย ในพื้นที่ ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลดาวเรือง ตำบลหนองโน ตำบลตลิ่งชัน ตำบลกุดนกเปล้า และตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี กิจกรรมและวิธีการดำเนินงาน หนึ่ง จัดทำแปลงเรียนรู้ โดยการสนับสนุนปัจจัยการเรียนรู้ให้แก่เกษตรกร จัดทำแปลงเรียนรู้ สอง ส่งเสริมให้เกษตรกรเกิดการรวมกลุ่มโดยให้มีพื้นที่ในการจัดทำแปลงเรียนรู้ สาม ส่งเสริมการเรียนรู้จากจุดทำแปลงเรียนรู้ การปลูกพืชใช้น้ำน้อยในฤดูนาปรัง สี่ ส่งเสริมให้เกษตรกรวิเคราะห์เปรียบเทียบต้นทุนการผลิต รายได้ของข้าวนาปี ข้าวนาปรัง และพืชใช้น้ำน้อย หลักเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ หนึ่ง เป็นเกษตรกรที่มีประวัติการเพาะปลูกข้าวนาปรังในทะเบียนเกษตรกร หรือมีความตั้งใจอยากปลูกพืชใช้น้ำน้อย เพื่อเสริมสร้างรายได้ สอง เป็นพื้นที่ที่มีน้ำเพียงพอต่อการปลูกพืช สาม มีพื้นที่ปลูกพืชใช้น้ำน้อยมากกว่าหนึ่งไร่ สี่ สามารถปลูกพืชใช้น้ำน้อยอื่นทดแทนการทำข้าวในฤดูนาปรัง เช่น ข้าวโพดข้าวเหนียว ฟักทอง ถั่วฝักยาว และอื่นๆที่มีอายุการเก็บเกี่ยวไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ความสำเร็จของการดำเนินงานโครงการ ทำให้เกษตรกรมีแปลงเรียนรู้การปลูกพืชใช้น้ำน้อย เสริมสร้างรายได้แก่เกษตรกร จำนวน ยี่สิบ ไร่ ทำให้เกษตรกรมีความรู้การปลูกพืชใช้น้ำน้อย เสริมสร้างรายได้แก่เกษตรกร เกิดความมั่นคง และยั่งยืนในอาชีพการเกษตร